งานประเพณีรับบัววัดหลวงพ่อโตบางพลีเริ่มขึ้นแล้วจัดยิ่งใหญ่มากงานจัดตั้งแต่
งาน
สามสิบ กันยาถึง แปด ตุลาคลิปนี้พี่จิตรมัดรวมของกินไว้เพียบเลยช่วยพี่จิตรนับหน่อยนะว่ากินไปทั้งหมดกี่ร้าน ไปถึงงานเร็วก็ขอไปนั่งนวดกับลุงกัวเขาอยู่บริเวณริมน้ำนะเริ่มเดินก็เจอร้านนี้เลยขนมเบื้องยวนไม่ได้กินนานมากนะแผ่นใหญ่ๆเลยราคาชิ้นละ
พอ
หกสิบ บาทอร่อยดีใครชอบกินไส้ไก่ย่างต้องไปร้านไก่ย่างแม่อีทร้านนี้เลยนะมีอยู่ร้านเดียวในงานราคาไม้ละ
ถ้า ลา
สี่สิบ บาทไส้อย่างนุ่มเลยแล้วก็ต่อกันด้วยร้านนี้เลยเบียร์ทะเลทอดพี่จิตรจะเป็นปูทอดมานะส่วนตัวชอบดีกรอบอร่อยไม่อมน้ำมันร้านแจงรอนด้วยไม้ละยี่สิบ
มี
บาทนะพี่จิตรก็จัดมาอร่อยดีแล้วก็เดินไปเรื่อยๆก็ไปเจอร้านกล้วยปิ้งเชยชำแช่ตัว base ซอสของเขานะทำมาจากน้ำตาลโตนดแท้ๆนะแล้วก็ใช้กะทิคั้นสดละหกสิบ
ชุด
บาทนะท็อปปิ้งต่างๆก็มีเผือกข้าวโพดแห้วลูกชิดมีทุเรียนลำตาลลำไยแล้วก็ลูกชกด้วยนะลูกชกมีเฉพาะในงานนี้เท่านั้น base ซอสของเขารอบนี้คือนัวมากเลยนะไม่ได้หวานตัดขาขนาดนั้นคือหวานมาแบบพอดีกินกับท็อปปิ้งกับกล้วยคือพอดีเข้ากันของเล่นในงานคือคนเยอะมากนะพี่จิตรเดินมาตรงหน้าโบสถ์นะก็จะเจอร้านหมี่คุกไก่ฉีกทีเค
โซนของ มา
ต้อนรับพี่น้องชาวบางพลีแล้วเขามีให้เลือกสองรสชาตินะแบบแซ่บกับแบบ original แบบ original ตัวเส้นจะเป็นสีขาวนะเส้นเขาลวกมาได้ดีนะแล้วมีรสชาติที่แตกต่างจากร้านอื่นแนะนำให้กินคู่กับกากเจียวนะถ้าแบบแซ่บเนี่ยพี่จิตรชอบมากเลยเผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานนิดๆแล้วใครที่ชอบกินขนมไทยโบราณหรือขนมใส่ไส้ไปร้านเจนกเลยนะอยู่หน้าโรงเรียนเหนียวหน้าข้าวต้มมัดขนมใส่ไส้และขนมเผือกมันนะตัวขนมใส่ไส้เนี่ยพี่จิตรอย่างชอบเลยเจอกี่ครั้งก็กินแล้วดูขนมเทียนของเขามีให้เลือกสองรสชาตินะแบบเค็มกับแบบหวานราคาเริ่มต้นชิ้นละสิบบาทร้านเปียกปูนโดนัทญี่ปุ่นเขาก็มานะพิกัดอยู่หน้าโรงเรียนเลยโดนัทอะเขาทอดกันสดๆใหม่ๆหน้างานเลยนะตัวแป้งโดนัทของเขาคือนุ่มมากเลยนะเขาคลุก
ตัว มีข้าว แล้ว ร้าน
icing เสร็จแล้วก็มีมี dip ซอสให้ด้วยนะมีนมฮอกไกโดช็อกโกแลตบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ราคาชุดละแปดสิบบาทนะแต่ถ้าเกิดซื้อคู่กับเป๊ปซี่นะจากราคาหนึ่งร้อยห้าบาทเหลือหนึ่งร้อยบาทร้านชิฟฟ่อนไส้แตกบ้านคุณแม่ก็มานะพิกัดอยู่ริมน้ำเลยนะชิฟฟ่อนมีให้เลือกหลากหลายไส้มะพร้าวอ่อนมะพร้าวอ่อนใบเตยข้าวโพดชาไทยฝอยทองลูกชิดก็ขายดีนะแล้วก็ต่อกันด้วยร้านนี้เลยโมจิครีมชีสพิกัดร้านอยู่ตรงข้ามกับหน้าโรงเรียนนะราคาเดียวเลยทุกคนแปดสิบเก้าบาทสามารถเลือกท็อปปิ้งต่างๆได้เลยมีใครดูมาถึงตอนนี้แล้วเจอพี่จิตรในงานบ้างวันนี้แล้วก็ต่อกันด้วยร้านนี้เลยร้านเลมอนกินดีพี่จิตรเห็นแล้วอยากกินมากคือน้ำลายมันสอก็เลยจัดมาหนึ่งแก้วกินแล้วชื่นใจร้านน้ำตาลสดชาวนาร้านนี้ก็น่ากินนะพี่จิตรก็เลยจัดมาหนึ่งแก้วร้านขนมเบื้องแก
มะพร้าว พิกัด ร้าน ร้าน
save ร้านนี้ไว้เลยนะหรือว่า cap ไปเลยต้องป้ายสีเหลืองๆนะขนมเบื้องครีมเขาดีมากหวานน้อยราคากล่องละหกสิบบาทนะร้านติดๆกันเขาขายผลไม้เคลือบเยลลี่ตอนแรกนึกว่าถังหูลู่กินเข้าไปมันเป็นนิ่มๆใครดูจนจบบ้างอย่าลืมช่วยพี่จิตรนับนะว่ากินไปทั้งหมดกี่ร้านเดี๋ยวพี่จิตรแจกช้ำๆ
รา มี